สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน พระประจำวันเกิดคือปางอุ้มบาท ประกอบพิธีทางพุทธคุณ มีความสุขสำราญ มีความโชคดี มีลาภยศสรรเสริญ พระประจำวันพุธ ได้แก่ปางอุ้มบาท พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างประคองบาทราวสะเอว บทสวดพระประจำวันพุธ ให้ตั้งนะโมสามจบ ตามด้วย ปิสัมละโลปุสะ พุธ 17 จบตามกำลังของดาวพุธ จะมีความโชคดี มีความร่ำรวย มีโชคลาภ เงิน ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษ ควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะ เพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดพุธกลางวัน อายุ 16 ปี 21 ปี 25 ปี 30 ปี 34 ปี 39 ปี 43 ปี 48 ปี 52 ปี 57 ปี 61 ปี 66 ปี และ 70 ปี ปีนี้สีแห่งเดช นั่นหมายถึง มีชื่อเสียง อำนาจ วาสนา มีบารมี มีความน่านับถือ น่ายกย่อง ให้ใส่สีฟ้าไป จะไปคุยในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติ เงินทอง โชคลาภ ความกำไร ความร่ำรวย ความสำเร็จ ความสมบูรณ์ ให้ใส่สีแดงไป จะไปคุยในเรื่องของหลักทรัพย์ ถิ่นฐานที่อยู่มรดก ที่ดินบ้านเลือกสวนไร่นา ให้ใส่สีเหลืองไป จะไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วย ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้ใส่สีเขียวไป สีที่เป็นกาลิกินีปีนี้เลยคือสีของวันเสาร์ ไม่ควรใส่สีม่วง เพราะจะทำให้ เป็นคนที่เคย นิ่งๆเงียบๆก็โกรธง่ายเกลียดง่าย ไวต่อความรู้สึก เก็บตัวมากขึ้นเข้าข้างตัวเองไม่เคยยอมแพ้ใคร นั่นหมายถึงว่าให้ระวังเรื่องความเดือดร้อนก่อให้เกิดปัญหา อาภัพอับเฉา การคิดการวางแผนไม่รอบคอบ จะแก้ดวงยังไงดี เขาบอกว่าให้ทำบุญเสริมดวงมงคลด้วยอาหารที่มีรสขม ขี้เหล็กใบบัวบก อุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงสถานที่สงฆ์ อุปกรณ์หรือการ บำรุงพุทธศาสนา ถวายร่ม หลังคา ห้องน้ำ โบสถ์วิหาร ในทุกๆวันเสาร์ไม่ทานเนื้อสัตว์ ปล่อยปลาไหล สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ 0990559651 นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ